สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่มณฑาจะมาเข้าซิปซ่อนให้ดูนะคะกางเกงตัวนี้นะคะเราจะเข้าซิปซ่อนเป็นซิปด้านข้างนะคะ มาดูกันนะคะง่ายนิดเดียวค่ะไม่ยากนะคะมาดูกันนะคะพี่มณฑาจะทำยังไงนะคะ อันนี้นะคะพี่มณฑาได้เย็บไว้แล้วนะคะคือเย็บเข้าตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปข้างบนส่วนตรงนี้ก็เย็บเนาห่างๆไว้แล้วนะคะทีนี้พี่มณฑาก็จะเริ่มแล้วนะคะเข้าซิปนะ เข้าซิปนะคะทุกคน นี่เข้าซิปกรีดนะคะ พี่มณฑาจะเข้าแบบนี้จะกรีดตรงนี้นะคะให้แบนๆ นี้เลย แล้วมันมีรอยอยู่แล้วนะคะ ที่เรากดเอาไว้นะคะ เนี่ยแค่ตรงนี้ ซิปนะคะเป็นซิปซ่อนนะคะเป็นซิปซ่อนแบบนี้ก่อนจะใส่นะคะอย่าลืมพี่มณฑาเคยเป็นมาแล้วก่อนจะใส่ซิปไม่ได้รูดดูพอเข้าไปแล้วนิดหนึ่งผลสุดท้ายต้องมานั่งเลาะเพราะซิปมันรูดไม่ได้ แล้วก็วางอย่างนี้นะคะ เปิดขึ้นมานิดหนึ่ง เปิดขึ้นมานิดหนึ่งนะคะพับหัว จะเป็นแบบอย่างนี้พับอย่างนี้นะ แล้วก็ นี่เลย ใช้เข็มหมุดนะ กัดหัวไว้ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะให้มันเท่ากัน ให้เท่ากันอย่างนี้เลยนะคะ เอาเข็มหมุดช่วยไว้นะ แล้วก็ดึงลงมา เนี่ยค่ะ แบบนี้เลย เราก็เอาเข็มหมุดเนี่ยแหละค่ะ มาร์กไว้เหมือนเดิม สองข้างเลย ทำแบบนี้ก็ได้ค่ะมันจะได้ไม่พลาด มันจะได้ออกมาเสมอกันเนาะ แล้วก็เอาเข็มหมุดสองข้างเนี่ยแหละค่ะ ลืมไปว่าเสียงมันดัง อย่างนี้ได้เลย แล้วก็เอาออกเลยนะคะตรงนี้ อันนี้เราเย็บเนาไว้เอาออกได้เลย บางทีคนๆเขาก็เย็บไปเลยแต่มันทำไม่ถนัดนะ เคยลองทำแล้วมันไม่ถนัด ก็เลยจะเลาะออกก่อน เพราะเรามาร์กไว้กับเข็มหมุดแล้ว เลาะออกให้หมด ให้ไปถึงที่เราจะเอานั่นแหละค่ะ ถึงตรงนี้พอดีเนาะ ก็รูดซิปลงมาเนาะ นี่ค่ะ บางทีก็แบบทำเรียบไปเลยแล้วก็เดินกดเลยก็ได้ค่ะ เดินกดข้างเลยก็ได้ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็มาเดินกดข้างนะคะ เพราะมันเท่ากันแล้ว จริงๆอ่ะวางไปเลยแล้วกดข้างก่อนก็ได้ค่ะ แต่ว่าพี่มณฑาตะกี้ขี้เกียจกดก็เลยเอาแบบนี้ไม่กดนะคะ แล้วก็กดข้าง เพราะว่าตอนที่เราวางเนี่ยมันวางตรงกับเส้นพอดีแล้วไง เราก็กดข้างมา เราปล่อยเข็มหมุดออกได้เลยค่ะ กดมาถึงตรงนี้ กดมาให้สุดได้นะคะ ข้างหนึ่งเนาะ กดมาให้สุดเลยข้างนี้ แล้วก็ข้างนี้ ข้างนี้พี่มณฑาจะยังกดไม่สุดนะ เพราะเวลาเข้าซิปพี่มณฑาว่ามันดึงหัวซิปมาลำบากมันยากก็เลยว่าจะแตะไว้แค่นี้ก่อน จะติ๊กไว้แค่ตรงนี้ก่อน แล้วก็เย็บกดมา ไว้สำหรับแหวกนะคะ แหวกเอา หัวซิปออกเวลาเราจะเอาขึ้นมาข้างบนไง แล้วก็เย็บ real time เลยนะคะ อันนี้ไม่มีการตัดต่อ นี่ แบบนี้นะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนตีนผีเด้อนะคะ เปลี่ยนตีนผีเป็นตีนผีข้างเดียว อันนี้พี่มณฑาถนัดนะคะ คือถนัดตีนผีข้างเดียวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตีนผีกันก่อนนะคะ นี่นะคะ ตีนผีก็เปลี่ยนแล้วนะคะ เป็นตีนผีข้างเดียว พี่มณฑาก็จะทำการ อันนี้นะ หัวที่เราพับไว้อะกดมันเข้าไปไว้ข้างในนะคะ กดเข้าไปไว้ข้างในแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาเริ่มนะคะ เริ่มเย็บ บางคนก็ใช้ตีนผีแบบ ที่มันเป็นสำหรับเย็บซิปเลยนะ ความถนัดไม่เหมือนกันค่ะถ้าพี่มณฑาใช้ตัวนี้แล้วมันถนัดอ่ะ ถอยหน้าถอยหลังนิดหนึ่งนะคะ มันจะติด เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเย็บมา ตามเส้นเดิม เบียดเข้าใกล้ๆที่สุด ตรงนี้ไม่ต้องเบียดมากก็ได้นะ ให้มันเหลือไว้นิดๆนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงข้อต่อช่วงอะไรอย่างเงี้ยมันจะรูดซิปยากนะคะ ซิปซ่อนแน่นไปมันก็รูดไม่ได้เหมือนกันนะ เวลารูดแล้วมันจะติดนะคะ มันจะสะดุด ถ้าเป็นทางเรียบมันก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเป็นช่วงต่อนะมันจะสะดุดนะ สะดุดแล้วทำให้ซิปแบบแตกง่าย แค่นี้พอนะคะ แล้วก็มาข้างนี้ มาข้างนี้ที่พี่มณฑาบอกว่าไม่ให้ซิปมาโดนมาขึ้นมา เราจะได้รูดซิปลงไปข้างล่างได้ แล้วก็ จะได้ เริ่มเข้าตรงนี้ได้ง่ายขึ้นนะ ไม่นั้นนะมันก็ติด แล้วก็ดึงให้มันเท่ากันเด้อนะคะ ถ้าไม่เท่ากันเวลารูดตรงก้นซิปอะ ตรงซิปอะมันจะป่องแล้วมันไม่สวย เสร็จแล้วก็ไล่ขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ รอชมนะว่า เสร็จออกมาแล้วเราจะสวยไม่สวยนะคะ เพราะว่าพี่มณฑาไม่ตัดต่อนี่ ตรงนี้ก็แบบไม่ต้องไปเน้นมันมากปล่อยมัน ห่างอยู่นิดหนึ่งนะคะ เวลารูดซิปจะได้ไม่ยาก นี่นะคะ เสร็จพอเข้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัดหนวดตัดด้ายตัดอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เก็บให้สวยงามค่ะ งานขายเราก็ต้องมีรายละเอียดเนาะ เขามีคุณภาพของเรา แล้วก็นี่แหละค่ะซิปตรงนี้นะ บังเอิญซิปตัวนี้มันยาวไปนิดนี่อยากไม่ใส่ยาวขนาดนั้นนี่ ดึงขึ้นมา ดึงซิปขึ้นมา ดึงซิปขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูนะ ว่าจะเป็นยังไง จะเรียบไหม ให้ดูนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเอาหนวดออกก่อนเด้อ นี่นะคะ เรียบนะ มันไม่สะดุ้งอยู่นะคะตรงนี้เรียบ ถ้าเราวางแบบที่ตะกี้มันจะออกมาเรียบสวยนะคะทุกคนออกมาเรียบสวยมากๆเลย เสร็จเรียบร้อยนะคะนี่กลับออกมาแล้ว เรียบค่ะเรียบสวย นะ มันก็เรียบสวยนะคะอันนี้เป็นซิปข้างข้างกระเป๋านะพอเสร็จเรียบร้อย รูดซิปได้เรียบร้อยแล้วนะคะต้องกดตรงนี้อีกทีนะคะเพื่อให้มันแบบ ให้มันแนบนะคะมันจะได้รูดง่ายๆนะไม่นั้นมันจะรูดยากเหมือนกันเนาะ จริงๆเวลาเย็บตรงนี้ต้องเปลี่ยนตีนฝีนะคะตีนฝีข้างเดียวนี้ถอยหน้าถอยหลังไม่ถนัด เก็บหนวดเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะทุกคน ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะต้องกดเหมือนกัน ต้องกดไว้เพื่อที่ว่าเวลาเรารูดซิปอ่ะมันจะได้สวยด้วยมันได้รูดง่ายด้วยนะคะต้องดึงออกมานะแบะออกมาแล้วก็กด เดี๋ยวมันมีเส้นอยู่นั้นเส้นหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปเอาออก เรียบร้อยสวยงามนะคะ เดี๋ยว จะรูดให้ดูอีกที เนี่ยอันนี้มันเป็นเส้นหนึ่งที่เราเนาไว้ตั้งแต่ทีแรกอะเราต้องเอาออกให้หมดนะ เนี่ยเส้นเนี้ย ที่กดหัวกดเนาไว้แต่ทีแรกอะไม่สวยอะต้องไปดึงออกเด้อ ต้องเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะแถวนี้ ไม่มีไอ้ที่ล้อได้ ก็สะกิดเอา นะคะ จริงๆมันต้องใช้ที่ล้อได้นะคะแต่พี่มณฑาไม่เคยมีกับเขาเลย มันเหมือนกับไม่สะดวกในการที่จะ เป็นคนชอบลืมอ่ะพกพกพาพาหาหามันก็ไม่เจอ ก็ใช้แบบนี้แหละค่ะสะกิดเอาแต่ก็ คือเราทำจนชำนาญแล้วนะคะก็เลยไม่ได้กลัวว่ามันจะโดนแล้วมันก็ไม่เคยโดนด้วยไม่เคยโดนเนื้อผ้าด้วย ถ้าคนที่ไม่นั่นก็ต้องใช้ไอ้ ที่เลาะนะคะ ต้องใช้ที่เลาะ ก็ต้องเก็บรายละเอียดเก็บออกให้หมดให้สวยงาม เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนเห็นไหม ก็กลายเป็นกางเกงซิปข้างที่สวยงาม เดี๋ยวก็ไปรีดตรงนี้นะคะ อันนี้ก็วิธีเข้าซิปนะคะสำหรับวันนี้ก็วิธีเข้าซิปซ่อนนะคะซิปข้างนะง่ายนิดเดียวค่ะทุกคนใครๆก็ทำได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่มณฑาก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะฝากนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องนะคะ Monta style ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อๆไปค่ะบ๊ายบายจ้า